สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 27 นะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะพระอาจารย์
เจริญพรลาจังไดเนาะฝนตกว่า
ฝนตกแล้วค่ะพระอาจารย์คะ
โอ้ลำโพงมันติดกันนี่เปิดไป มันช็อต มันเสียกับลำโพงนะ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
เนี่ยเลขวัน อะไรเนาะวัน ว่าพี่มาบอกเนี่ย
ฝันว่าจังไหนนะคะพระอาจารย์
ฮะ
อัน
วันว่าพี่มาบอกนะ
ฝันว่าผีมาบอกพอดีอันทหารน่ะบ้านเขาหน่อยอยู่หลังกองบินทหารเพิ่นฝึกจรวดก็เลยบ่ได้ยินค่ะบางหนึ่งหันเป็นเสียง แห้งๆนะคุณตา
ได้ยินไหมนี่
ได้ยินแล้วค่ะ
ฝันว่า พี่เด็กน้อยมาบอก
โอ้ผีเด็กน้อย ค่ะ
มันมาเล่น หน้ากุฏิ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ก็มี พี่เด็กน้อย3 คนดิ
จ้ะ
อ๋อ คนรุ่น นั่นเด็กน้อยเลย
ค่ะ
ประมาณ9 ขวบเอาประมาณ3 ขวบ
ค่ะ
9 ขวบประมาณ3 ขวบ9 ขวบ
ค่ะ
ก็ เขียนเลยเนาะ
ค่ะ
ฝันว่า มัน มาบอกว่า ให้ซื้อ เนี่ย
ค่ะ ตัวไหนนะคะพระอาจารย์คะ พระอาจารย์คะ
ว่าบนอย่างเดียว
ตัวไหนนะคะบ่ได้ยินเลยค่ะมื้อนึงหัน
บน
บน
12
12ค่ะ
12
ค่ะ
12กับ อะไรเนาะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
ค่ะ12กับ76ว่าติคะ
แล้วก็34แค่นั้นแหละ
34ค่ะ
มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
ก็มันไม่แน่เนาะ
แม่นค่ะพระอาจารย์
เลยมันบางคนก็ คอมเมนต์ว่าเลขเยอะ เลขเยอะก็ไม่ต้องซื้อ อาจารย์ให้ไปงวด ไอ้คลิกแรกก็ฝันดีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า พวกแน่นอนเลยว่า แต่คลิกหลังนี่ยังนี่นะยังสับอยู่
ค่ะ
แต่น้อยมันบอกมันแม่นเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ
แต่น้อยมันบอกถูกได้ ที่มันบริสุทธิ์นะ
ค่ะ
ทีนี้ อาจารย์ให้ โอ้เดี๋ยว ให้ระวังไอ้ข้างบนโลก
ค่ะ
ข้างบนมันมี449โลก
449ค่ะ
3ตัว บนอย่างเดียว449
ค่ะ ค่ะ
มันมาบอกว่า449
ค่ะ
นี่จะถูกหรือผิดก็ พิจารณาเอาดีเด้อ
ค่ะ
ปีเด็กหน่อยมาบอก เอฟซีก็พิจารณาเอา ถ้าผีเด็กน้อยก็ไม่เคยฝันเนาะ
ค่ะ
แต่คือฝันเห็นผีเด็กน้อยนะ แต่ฝันเห็นแต่โทนี่เลย
ค่ะ
โทนี่มัน บอกว่า3 กับ 5มาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โทนี่บอก ลงโทนี่บางคนให้39มีบ่39นะ ไม่ได้35เนาะ
ค่ะ
35กับ51เนาะเนี่ย
ค่ะ
กัน39ด้วยโทนี่เนี่ย
ของ โทนี่กุมารทองโทนี่กัน39ค่ะ
บอก มันบอกว่ากัน39ด้วย
ค่ะ
หลวงตา
ค่ะ
ตัวเดียว ตัวเดียว
ค่ะ
มันบอกว่าตัวเดียวก็เสียวได้
ค่ะ
<laughs> ได้ดูได้ จับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
แต่พี่ดิน้อยบอกว่า49นะ
ค่ะ
มาแน่นอนว่า ไอ้ หลวงตา
ค่ะ
ก็สะดุ้งตื่นนะ
อืมค่ะ
449นี่ไม่แน่นะ
ค่ะ
มันมาบาบานี่ เลขนี้นะ
ค่ะ
แต่เลขคำนวณเอาเลขคำนวณอีกตัวหนึ่งนวลเนี่ย
ค่ะ
คำนวณของแม่นเนาะ มันถ้าวิ่งก็ถูกเด้ตอนนั้นให้76นก8 7เนาะ
ค่ะ
คำนวณมันได้เหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
มันได้87เหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
87กับ99เลขคำนวณ
87กับ99ค่ะ ค่ะ
ใครลองดู ใครชอบก็ใส่เนาะ
ค่ะ
คำนวณมัน ในก่อนเลขคำนวณมันได้ ตัวเดียวมันได้7 7 6มันไม่มา มันมา87นอนเอง
ค่ะ
ถ้าเลขวิ่งก็ถูกเลย ถ้าวิ่งก็วิ่งเลยวิ่ง9วิ่งคำนวณ
ค่ะวิ่ง9ค่ะ
แต่39นี่เลขมันตรงกับเลขน้ำมนต์ด้วยนะ
ค่ะ
39มัน ไอ้3ตัวมัน935เนี่ยทั้งหมดพลิกเลข หลวงตาก็มั่นใจเลยตัวว่าต้องมาเลยฝันดี
ค่ะ
ทั้งเลขน้ำมนต์ทั้งเลขฝันเลขกุโตนี่นะ
ค่ะ
ไม่รู้มัน หลวงตามั่นใจงวดนี้3อย่างนี้รับประกันคุณภาพ1,000,000%เลย
ค่ะ
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง FC ทั่วประเทศถ้า ไม่มีเงินซื้อก็ <coughs> อย่าซื้อมัน ถ้ามันหลายตัวนะ ให้พิจารณาเอา ถ้ามันหลายตัวมันผ่านไปถ้าที่ออกมา3ตัว เหมือน ที่เจกก่อนๆนะ ก็คงเสียดายแย่นะ
ค่ะ
ให้เนียงสรุปเลข
จ้าได้ค่ะ
หลวงตาก็จะสรุป ให้พร
ค่ะ เดี๋ยวขณะที่สรุปให้ฟังเนาะ
ให้พรที่ทุกคน ทุกคนเด้อที่ชมที่ฟัง ก็พิจารณาในการชม พิจารณาในการซื้อ อาจารย์ก็ไม่อยากให้ท่านทั้งหลายเสียตังค์สักบาทเลย ให้อยากจะให้ถูกทุกคนเลย
ค่ะ
ใครก็ใครซื้อก็โชคดีไปแต่ไม่ซื้อก็ถือว่าไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ถือว่าไม่ได้ถึงเชิญโน้นเลยเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
ใครซื้อก็โชคดีใครไม่ซื้อก็ไม่ได้โชค
ค่ะ
แล้วแต่บุญวาสนาใครบุญวาสนามันโชคใครโชคมัน
ค่ะ
แต่อาจารย์กุมารทองนี่ก็มีโชคตลอด จึงบอกเวลาให้เสนอไปยัง ญาติโยมที่ดูที่ฟังที่ FC ทั่วประเทศ ขอขอบคุณขอบใจ ทุกท่านที่กดให้กำลังใจให้ลา ที่เบิ่งแล้วรวย456 ให้ลาด้วย
ค่ะ
ขอขอบใจทุกท่านที่ กดกำลัง กดแชร์กดกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็ หลายท่านก็ยังสงสัยก็ ไม่ต้องสงสัยหรอกซื้อไปโลด อาจารย์บอกว่าซื้อไปโลด <laughs> หลวงตา
ค่ะ
ผีหลวงพ่อบอกว่าซื้อไปโลด ผีที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผีหลวงพ่อที่มรณภาพไปเจ้าวาด ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นว่าซื้อไปโลด ไม่ต้องกลัว นี่อยากรวยก็ต้องหาแสวงหาเลย
ค่ะพระอาจารย์
อยากรวยก็ต้องแสวงหา เราไม่อยากดังหรอกเราอยากแสวงหาด้วย แต่คนไม่มีโชคไม่มีลาภขอขอบคุณขอบใจ
ค่ะ
ที่ให้กำลังใจให้ลา เบิ่งแล้วรวยแล้วก็พระอาจารย์กุมารก็เป็นบอกเป็นแนวทาง เนอะแค่นี้แหละ
ค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เป็นพระ ขอให้โชคดีให้รวยรวยรวย
ค่ะ
วันที่1 มิถุนายน 2568 นี้ขอให้รวยขอให้รวยเป็นพุ่มพวงร่อง
ค่ะ
โชคดีโชคดีนะ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
ไปแล้วละ
จ้าสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วหลวงตาไปแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ
โชคดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะพระอาจารย์เราก็มีแนวทางเลขฝันกับกุมารทองโทนี่แล้วก็ชุดคำนวณมาฝากค่ะพี่น้องคะ เลขความฝันนะคะผีเด็กน้อยมาบอกนะคะผีเด็กน้อยค่ะมาบอก449นะคะ449 1276แล้วก็34ค่ะส่วนกุมารทองโทนี่39นี่เพิ่นว่าเป็นตัวกันว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะ ชุดคำนวณของพระอาจารย์นะคะเราวิ่งเก้านะคะพี่น้องคะพระอาจารย์วิ่งเก้านะคะแนวทางมี87กับ99นะคะพี่น้องเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ